อีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดอีกแล้วครับ มาสองดอกนี่ปิว มากับแม่บ้านคือเก่าครับ นี่อยู่เงานี่ เห็นบ่ สองดอก เงาซาดนี่ เห็ดหลังแหล่ใหญ่คือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวเก็บไปนึ่งครับผม มื้อนี้มากับอ้ายครับ กับเอื้อยเพิ่น มาเลาะเป็นหมู่กันครับ ซอยโจเฮา เสียงนกเขาก็ขันดีครับ ตอนเช้า บรรยากาศยามเช้าๆ ครับผม นี่ดงครับ ดอกบักใหญ่เลยครับพี่น้อง เห็ดหลังแหล่ครับ ทางบ้านเอิ้นเห็ดหลังแหล่ใหญ่ครับ แถวบ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดหยังก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเอาไปนึ่งครับ ถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งครับ ว่าแม่นเห็ดกออยู่ครับผม เห็ดกออีหลีพี่น้อง ท้องเหลืองๆ นี่ครับ เห็ดกอครับผม นี่ครับสองดอกครับ มาปิวปิวมาเก็บนี่ นี่สองดอกนี่ เดี๋ยวให้แม่บ้านเก็บครับ เป็นผู้ถ่ายให้เพิ่นครับผม คือสิพอได้ไปนึ่งอยู่หรอกครับ แนวนี้ ได้บ่หลายปานใดครับพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดอันวิธีนึ่ง เก็บไว้กินดนๆ ให้พี่น้องเบิ่งนำครับ เอาเกลือลงนำก่อนเด้อครับ ก่อนสิล้างเห็ด สูตรของเอื้อยผมครับ เพิ่นว่ามันจั่งออกง่ายนะครับ เฮาก็จั่งเอาเห็ดลงครับผม เห็ดกะดอกบ่ค่อยงามปานใดเด้อพี่น้อง มื้อนี้ สูตรเอื้อยผมว่าแช่ไว้จัก 5 นาที 3 นาทีก็ได้ครับ ถ้าไผมีเวลาก็จัก 5 นาทีครับผม จั่งมาล้าง จั่งมาลูบออกครับ ล้างแล้วเฮาก็เอามาพักให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะครับ จักคราว เฮาก็เอาลงใส่หวดนึ่งเลยครับ เอาออกมาจากหวดแล้วก็ตักใส่ถุงเลยครับ ฮ้อนๆ เลยครับ ยังดีครับผม มัดปากถุงให้แน่นครับผม แล้วก็ปล่อยให้เย็น แล้วเราก็เอาเข้าช่องฟรีซครับผม เก็บไว้ได้เป็นปีอยู่นะครับ เอาเข้าช่องฟรีซเลยครับ บัดยามเราสิกินเราก็ออกมาแช่น้ำให้เพิ่นละลายน้ำแข็งหรือหยังออกครับ เราก็มาล้างแล้วก็แกงได้เลยครับ ตามธรรมดาที่เราเคยแกงแหละครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ